คำเตือนคำเตือน หลังการแนะนำเนื้อหาค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร ควรจะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผู้ชมที่ไม่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ได้ราคาได้นะแน่ เพิ่งย้ายมาอยู่แกง ต้องพูดภาษาแกง
ฮะ
รอไหน
ปานไอ้ปานเฮ้ย
กดมาซิกกดมาใจซิกกดมาใจซิก
รถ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 ไอ้เหี้ยรถ
ไอเต๋อมึงมึนอะไรวะ
ตัวเองปานปานตัวเอง
<laughs>
อะไรปานอะไร ไม่ยินไอ้เหี้ยเสียงเบาหายเลย
เออไอ้เหี้ยเต๋อมึงเปลี่ยนรถตามเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> มึงเนี่ยอะไรวะ
เหี้ยกูจะไม่ได้ กับข้าว
เก้า
มาแล้วจ้า
เก้าเก้า
กับข้าวมาแล้วจ้า
<laughs> เฮ้ยบนบ้านบนบ้านบนบ้านสันบนบ้านสัน สันสัน